เอ้ามังกรแตก ก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ วอซี Brooklyn นะครับ Brooklyn เนี่ยจะมีโปรโมชั่นประมาณนี้ เซิร์ฟจะเป็นแนวเดอะคาวนะครับ ลืมบอกแบบปืนตรงนะ ส่วนกล่องนะครับ ผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับ นี่ ใกล้เปิดแล้วแป๊บหนึ่งนะ ขอรีวิวโปรโมชั่นก่อน แล้วก็ในส่วนของเซตสามร้อยนะครับ จะเริ่มต้นที่ถึกแปดสิบนะครับ ไปจนถึงเซตสองพันนะครับ จะถึกเก้าสิบหกเลยนะ เออ เก้าสิบหก ผมรู้สึกว่ามันเวอร์ว่ะ เวอร์มากๆอ่ะ แบบถึกมากนะ จากไฮไลท์นะครับ ที่ยิงแตกนะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ในส่วนของตัว สิบสอง เอ็ม นะครับ ซื้อได้ในร้านค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของของฟาร์มนะครับ เนาะ ก็จะมีของฟาร์ม เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูด้วยนะครับ ก็จะมีพวก เอ่อกล่อง drop อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ในส่วนของใครที่แชร์ห้ากลุ่มนะครับ ได้รับเป็นของตามนี้เลย โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ใครวะ แอดมินเหรอ ได้ ฟุตบอลสามแปด หัวลาวาเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ส่วนใหญ่เขาน่าจะเล่นกันเจ็ดห้านะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนี้ด้วย กล่องมาร์ไรเดอร์ ตัวอะไรวะ ให้ยังไม่ได้ดูนานละ อุ้ยกี่ปีอะ สิบกว่าปีอะ ครับครับทอแปดศูนย์นี่ โรบอกเจ็ดห้า
หาคนละหนึ่งแปดศูนย์แบบมึงเจ๋งๆไว้สัตว์
เอ อ มึงเจ๋งไปก่อนไอ้หนุ่ม เป็นโรบอทจี โรบอทจีน่าจะรัวนะ อันนี้เจ็ดเจ็ดโอเค จำไว้ จำไว้ นี่หัวเจ็ดห้า เรายังไม่ได้หัวแปดศูนย์มาเลยนะครับ ตอนนี้ หัวแปดศูนย์ แปดศูนย์มาหน่อย เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มให้ดูด้วยนะ แต่ขอเปิดกล่องสักครู่ กำลังฟินอยู่ พับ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 ไปแบบรวดเร็ว พับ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  ไอ้ที่ไม่ออกเลยเว้ย หัวแปดศูนย์ ไม่ถึงว่า ไอ้นี่ อะไรวะ ตีไหมหนุ่ม ใส่ให้ของงี้ ชื่อ อาร์ จี บี อย่างงี้ ให้ของชัวร์ เฮ้ย ปั๊บ เย็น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  ค่อยๆเปิด สิบห้ากล่องแล้วเปิดให้หมดนะครับ อะไรหนุ่ม อะไรวะ เฮ้ย ตัวละครมันเท่จังวะ นี่ โอ้ ได้แต่ตัวมานะครับ ไม่ใช่ไม่หัวเลยเหรอวะ หัวแปดศูนย์มาหน่อย อุ้ย สามแปด ครับ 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 ไอ้เหี้ย ไม่ออกเลย หัวแปดศูนย์ไม่ออกเลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามากล่องไฮไลท์ของเรา กล่อง มาไรเดอร์ ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนคาบุโตะเลย ไม่น่าใช่หรอก ไป โอ้โห ปืนก๊อตมาเลย ไป โอ้โห เก้าศูนย์ เหี้ย เฮ้บ ตัวเก้าสอง เฮ้บ ตัวก๊อตเก้าศูนย์ เฮ้บ ตัวก๊อต เฮ้บ โอ้โห ตัวมาอย่างเดียวเลย โอ้โห ตัวล้วนๆเหี้ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูนะครับ ไป มา เราเข้ามาฟาร์มกันก่อนที่เราจะเข้าเซิร์ฟไปยิงนะครับผม map ฟาร์มเนี่ยก็ ประมาณนี้นะ มีทั้งหมดน่าจะในแต่ละจุดน่าจะเยอะอยู่นะครับ แบบมันไม่ได้ เอ่อ ใหญ่แต่ว่าเมืองแต่ละเมืองมันอยู่ใกล้กันนะครับ ไป เฮียแต่ผมเปิดไม่ได้กลเลยนะผมเลยเอา เอา พี เค มาฟาร์ม นานไหมเนี่ยไอ้เหี้ย กี่ชาติ กี่ชาติตายเนี่ย โหกระจายจัด <laughs> เดี๋ยวลองยิงไปก่อนนะครับว่ากี่ชาติจะตายโอ้โหขนาดยิงซอมบี้ยังไม่ตายเลยเหี้ย โอ้โหยิงซอมบี้เอ้าหุ้ย บอลไม่ถึกเว้ย หุ้ยเหี้ยบอลไม่ถึก ของฟาร์มนะครับก็ประมาณนี้เนาะมีพวก อันนี้ drop นะร้อยแปดสิบ damage นะครับไม่เก็บแล้วกันนะ ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะมีบอส เอ็ม วี พี หรือเปล่านะครับ ต้องมาดู ไม่มีว่ะทุกคน บอสแต่ละเมืองน่าจะมีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ โอ้โหเฮียซอมบี้ยังถึกเลยสัตว์ <laughs> ถึกกว่าบอสอีก เอ่อไม่น่ามีแล้วนะครับสำหรับบอส แต่ละเมืองแต่ละเมืองมันมีแค่สองสองอันอะเขาเรียกว่าอะไรวะสองตัวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วกูเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว สักครู่สักครู่ เดินเดินโอ้โหแล้วเดินช้าด้วยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันวิ่งปั๊มยาได้หรือเปล่านะ ไม้นมไอ้อ้วนไอ้อ้วนมีปีก ครับ โอ้โหซอมบี้แอดปรับถึกไปเนี่ย <laughs> ยังถึกเลย มาเดี๋ยวตัวท้ายนะครับเราดิสลงเอ้ยดิสลง พี วี พี กันนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยบอส มึงเป็นกระเทยป่ะนี่ ทำไมมันยืนขาชิดอย่างนั้นไอ้หนุ่ม มึงต้องสมบทบาทความเป็นบอสเลยดิ เอ้ยได้ได้อีกตัวหนึ่งโอ้โห ไอสัตว์ซอมบี้หรือที่อะไรเนี่ยยังถึกเลยคุณรู้ว่าคนเหล็ก มาแล้วดูบอส <laughs> ตายเลยเนี่ยได้กล่องเห็นไหม ได้กล่องนะครับได้โล่เนี่ย เอพีไปเก็บเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไป ชมในคลิปนะครับว่าอุ้ยโอ้โหหกศูนย์ทิ้งให้ด่วนเลยโอเคไป
One hour later.
โอ้โหสวยเพื่อน
อย่ามายุ่งกับกู
จอยหมดยังวะ
ยังยังยังคนจอยยังไม่เยอะให้คนไปจอยอีกดิ
นี่ไงสัตว์
ไอ้สองเอ็กมายังอ่ะ
จอยหมด
เอาหัวไป
อาการสองเอ็กมา
มามันเล่นเซตใหญ่กันนะเว้ยจอยหมดเลย
โนม
ยังไงเลขสิบสี่มาแล้วน่ะใช่ปะ
โอ้ เอาก่อนเลยมึงนี่
ใช่ใช่ใช่
เอาเขาก่อนเอาเขาก่อนอย่ามาเอาพวกไก่
ครับ มาดิ วัดไปล่ะ
กาย
ผมไม่รู้ว่าปืนตรงโอเคปืนตรงไอ้เหี้ยกะจะจะถามอยู่พอดีอุ้ย
นี่หน่อยเลขสาม
อะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์เท่จัด
กายกาย
ครับ กำลังจะถามเลยนะว่าเอ้ยผมไม่น่าจะวิ่งปั๊มยาได้เปล่าต้องลองอย่างนี้ครับโอเควิ่งปั๊มยาได้นะครับ
ปืนมันตรงปะ
ถ้ามัน
ตรงเม็ดเดียวเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรนะกำลังใช้สมาธิ <laughs> ถ้ามัน ถ้ามันวิ่งตั้งโล่ได้ก็วิ่งปั๊มยาได้นะครับ เฮ้ย กูยิงไม่โดนได้ไงอ่ะ เหี้ยหมดศรัทธาเลยเนี่ย ชนะ แค่นี้ยิงไม่โดนได้ไง ปวดไส้เน่ ตาย
จอยแข่งกันดิจะจะหมดยังอ่ะ
กำลังวิ่งมา หนีดิครับ รออะไรอ่ะ เจอละไป เฮ้ย อะไรวะ ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย กูยิงไม่โดนจริงนะเนี่ย ชิบหายละ ต้องวางเป้านะครับ ผมยิงไม่โดนจริงๆนะ มาเก็บไว้กัน ครับ เฮ้ยหนีก่อนได้ไหม น่ากลัว เฮ้ย ยิงแตกหนึ่งตัว ขาดตัวตายนะ
อุ้ยเสียที่แล้วนะ
ปืนกูแรงปืนกูแรง นี่ไง
เฮ้ยมึงรู้มีรู้มีรู้มีข้างหน้าน่ะ
อย่าอย่าลุมกูขอร้องเพื่อน มีคนวิ่งมานะครับ
ไอ้กายตีป่าไม่ไปดีกาย เลขสามอ่ะ
โอเคมีคนอยู่ตรงนั้นครับ เข้าหัว ตายเฮีย นี่มัน God of God มีมีอะไรไหมอันนี้ เก็บปืนนี้ดีนะครับ เก็บไปก่อน
ที่อาชนะแน่เลยถ้าคมจัดอ่ะ
โอ้โห ว่าไปเขินนั่นเนี่ยยายาเจ็ดศูนย์นะครับ นี่ของกาบ Intel ผมไม่เก็บแล้วกัน โอ้ เก็บปืนว่ะ ไอ้เหี้ยตัวเปล่าเกือบตาย โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าหลังมาพอไม่สัตว์
เฮ้ยข้างล่างตึกข้างล่างตึก
ไอ้เหี้ยพูดทีกูเขินเลย โอ้โหโพหมดแป๊บเดียวเองนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะ เฮ้ยเออไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเหมือนตัว สิบสอง เอ็ม จะวิ่งปั๊มยาได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวอื่นเนี่ยวิ่งได้หรือเปล่านะ ลืมไปนะครับขอโทษทีนะครับ เออรัวอยู่รัวอยู่ใช้ได้นะครับ ไปเรากลับไปที่เดิม เจ็ดห้ากู ครับ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอหนึ่งลาย
ตายตายตายเก็บดิไปเก็บดิไป
ครับ โอเคกูเจอแล้ว เสียงข้างหลังเรา โอเค หายไปก่อนหายไปก่อนเมื่อกี้แม็กมันน้อยไม่บอกกับเรา เจอกูเจอไม่ชัวร์เอ๊บโอ้มันหายไปแล้ว เราเดินไปก่อนครับ ไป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  ขวามือเรามีข้างหน้าเรามี โอเคเราวิ่งเลย ครับ เฮ้ยบวกกันแล้ว บวกกันแล้วบวกกันแล้ว ปืนไอ้นี่โอ้ยปืนกูปะวะน่ะ บวกกันแล้วบวกกันแล้ว โอ้ยดูมันฉึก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  แตกไอ้สัตว์ โอ้เสียดายไม่มีตู้นะครับ ครับเฮ้ยหัวอะไรอ่ะ หัวเจ็ดห้านะครับอุ้ยเจ็ดห้าได้อยู่ โอ้ตู้โคตรแพง ตู้เหมือนมันต้องไปเอาที่อุ้ย
สวย
อุ้ยอุ้ย เหี้ย
โหลแลกปืนนะเพื่อน
เขาเพิ่งให้ผมมาเมื่อกี้เนี่ย
สัตว์นัวจัด นี่ไงไอสัตว์เอาไปเม็ดนึง
อีกตีหนึ่งมันโคตรเยอะอ่ะเพื่อน
ผมไม่น่าไปหรอกตึกเราไม่ไป
ที่ไหนวะ
ตีสตรีมเมอร์อีกตีหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเยอะอ่ะ
หรอกไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออเจ็ดแปดตัว
เดียวเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลย
โอ้โหกูดูว่าตีอยู่แกถ้าตกใจเลย
ไปดิ
ไม่มีใครมีแค่สองคนเองเนี่ย
เฮ้ย
สองคนอยู่บนตึกเนี่ย
อย่ามายิงกูอย่ามายิงขอร้อง ไอ้เหี้ยโดนหน้าหลังอะเนี่ยอย่างเงี้ย เย็นเย็นอาสนะครับ บอกว่าอย่าโดดหลังกูก็พอไอ้เหี้ยขอร้อง โดดหลังที่มีสะดุ้งอ่ะ เก็บของแล้วนะครับตรงเนี้ย โอ้โหเม็ดเดียวไอ้เหี้ย
นะมึงเห็นไหมเยี่ยมเขียวล็อกกูอยู่น่ะ
ไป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 
กลัวดิเนี่ย
กลัวดิรออะไรอ่ะ
เหี้ย
เอ้ยมึง
จอยจอยแคนนี่จอยแคนมาจอยแคนมาเอา
แค่ไหนวะแค่ไหนวะ
แคนนุแคนนุแคนนุ
นิ้วนุ๊กแดงอ่ะ
ไม่ตาย ตาย ผมต้องเอาพวกริชาร์ดลงนะครับไม่งั้นไม่ไหวจริง
เฮ้ยใครแม่งเล่น บี เอส ห้าร้อยวะ
กูเองเนี่ยเพื่อน
ผมเก็บของแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ถ้าเราไปเราเดินไปเราจะตายปะวะ
กระสุนเยอะหรอ
มาดิ ตายหรอก
เมื่อกี้กูเห็น บี เอส ห้าร้อยขึ้นอยู่นะ
กูเนี่ยแหละเพื่อนตีมึงเองอะ
อยากให้ขึ้นตึกได้อะบอกเลย
เราด้วยเราด้วยไอ้หนุ่ม
แดนอะบอกเลย
ดันเลยปะ
ไหว
ไหวหรอกเขาเล่นเซตใหญ่กว่า
ไม่ work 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 เลยกูบอกเลยว่าไม่ work แตก
ไอ้เหี้ย
ตีกูหน่อยตีหน่อย
มึงดูดิทำอะไรอะมึงดูดิ
หาตีเพื่อนหาตีเลขยี่สิบ
เจมทำอะไรเนาะ
เก็บก่อนกอเปียน
ทำทำอะไรเนาะ
เฮ้ยอะไรพี่
ไปละไปละ
ว้าวว้าว
ไปเลยจ้า
เงียบเงียบเงียบ
เหมือนกัญชาเนี่ยจะเป็นสติ๊กเกอร์หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ
ขาดเหลืออะไรไหม
ยิงอะไรกันวะ เออเดินได้อยู่เดินได้อยู่ เพื่อนบอก
พี่ชายนอนทำอะไรครับ
เพื่อนบอกมีบ้านใหญ่นะครับ เราต้องไปหาเพื่อนนะ ไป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 
ไอ้เพื่อนมึงออกไปรับแคนก่อนเลยก็ได้มึงดิสออกไปรับแคนก่อนนะนะอ่าไม่ต้องดิสอะไรเฮีย
ที่ที่
กูโดนจ่อหัว
เอ็งเอ็งเซ็ตอะไรวะเจ็ดห้าอ่าเอาเจ็ดห้าไปเล่นเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเฮียงกงก เก็บในคลังเดี๋ยวนะครับ ครับ ครับ เจ็ดที่อะไร
เพื่อนกูโดนอโดบีไอ้เหี้ยเมื่อกี้อโดบีเพิ่งยิงกูล่วงเลย
กูเห็นกัญชา
รับ
ไอ้เหี้ยกูโดนสองเม็ดล่วงเลย
เฮ้ยเพื่อนโดน
รับแคนแล้วนะ
เหี้ยเซ็ตเหี้ยอะไรกันมั่งวะเนี่ย
รู้เรื่องดูบี
ตายเหี้ย
ตีกันหน่อยตีกันหน่อยเพื่อน
เพื่อนเรา
ใจแค่มาเพื่อน
เพื่อนเราจัด
กูจอยไปแล้วยังไม่รับเออรับแล้วนี่หว่า
ตก
ใครเก็บใจกลัวเพื่อน
ว่าเราต้องอ้อมว่ะได้อย่างเงี้ย ไม่ใช่เขาเล่นโหดจัดไอสัตว์
ที่ที่กัญชาตายไหม
ที่ไหนวะกัญชาเพื่อน แทงหนึ่ง หนีเพื่อนหนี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  หนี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  หนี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  เดินมาเดินมา ไอ้เหี้ยข้างบนก็พวกเขานี่ว่าใช่ปะหรือเขามีคนตัวตัวเดียวก็ไม่รู้นะครับ กัญชาเนี่ยรุ่นใหญ่จัด แอบไว้แอบไว้แอบไว้ ถิ่นเราถิ่นเราเพื่อน แต่เราจะโดนยำไหมใช่หรอก อ๋อแคนแคนนี้เขาตีผมว่าแล้วเขาช่วยผมเขาช่วยผม เอาไงดีเพื่อน รอเพื่อนนายแล้วกัน งานนี้ เอาจริงกัญชาน่าจะหัวหัวสองนะครับ
เฮียเล่นยังไงวะเขาโดนทีต้องต้องรวมตีแล้วแหละ
เออรวมตีแล้วแหละ
เล่นยังไงเนี่ยไอ้ช่างคนเยอะ
ไอ้เหี้ยดูดิ
คนเยอะนี่หมายถึงเราหรือเขาวะ
ฮัลโหลตัวกัญชาอยู่กับใครฮัลโหลเพื่อน
ไปนึงนะเราต้องแบ่งของเพื่อนนะครับ เก็บเก็บ เก็บเก็บ นั่นแหละเพื่อนดีมาก
นะต้องรวมตีแล้วแหละชนะ
แตก
อุ้ยเฮียแล้วน่ะ
เก็บก่อนเลย
มังกรคำรามไม่ใช่
ก่อนคำรามคืออะไรเพื่อนอย่าเซลอย่าเซล
ชั้นหนึ่งไอ้ชั้นสองชั้นสอง
มังกรคำราม
ชั้นสองก็ไปดิอย่างเงี้ยเบียดอะไรไม่รู้เก็บมาเพื่อน
ไอ้สัตว์ของแตกเต็มเลยเพื่อน
ไอ้เจ็ดห้าเก็บเก็บเข้ามังกรมา
มั
ไม่รู้ดิ
มังกรมาไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้เกอ
ก็ดับไปดิ
เกอร์ชั้นสองเกอร์
โอ้โห
เซตอะไรเซตสองพันเหรอ
มังกร
ออกมาออกมา
โอ้โห มังกรกูควรเก็บหรือเปล่าอย่างเงี้ย เก็บดิครับรออะไร ยัดตู้ดิ
เรียบร้อยเรียบร้อยกูยัดแล้ว
ยัดตู้ดิรอเหี้ยอะไรอ่ะมังกรมา
ก๊อตเลยเหรอ
เออกูได้ปืนก๊อตไอ้เหี้ยกูยัดตู้เรียบร้อย
โอ้โหพี่กูเอาสุดเนี่ย
พันก็พอมั้งสองพันใครเล่นด้วยอ่ะใครไหวอ่ะอย่างเงี้ย
พี่ก็กูเอาสุดจัดอ่ะ
จริงพูดดีคุยใครไหวละพี่
โอ้โห สองพัน ผมต้องเอามังกรลงนะครับ ไม่งั้นมันไม่ไหว
ลิงห้าลิงห้า
ต้องเอาลงอย่างเดียว ก็ต้องเป็นมือที่สามนะครับ มือที่สามดีที่สุด เฮ้ยเขาเห็นเรา ไม่เป็นไรวิ่งไป เอ้ามังกรแตก มังกรแตกเพื่อนชั้นสาม
จริงเหรอ
จริง
ไอ้เหี้ยหมู
หมัวไปเนี่ยมังกร
ไอ้เหี้ยหมู
โหก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
กูเห็นมังกรเดินว่อนเลยแหละเฮีย
เดี๋ยวก็รู้
มังกรทำเกมหน่อยครับ
มันอยู่นิ่งๆอ่ะไอ้เฮีย
ใกล้เกมหน่อยครับ
แตก
มังกรแตก
มาดิ
เออแตกสามครับแรกมันชื่ออีกชื่อหนึ่งมันเปลี่ยนชื่อคนยิงแล้วอ่ะ
หายไปแล้วนะ
ไม่ตายวะ แอดมิน
ที่มังกรหายไอ้สัตว์หายไปไหนวะหามังกรที่เพื่อนมันเก็บไป
มังกรสองเอ็กใครจะใช้ไหววะเนี่ย
ใครเก็บไปอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ในกัญชานะครับ
เฮีย
สามนอกสามนอกสามนอกเห็นไหมเห็นไหม
ไหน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 
นั่นน่ะไปดิหัวสองหัวสองหัวสองหัวมึงไงคุย
มึงเก็บมึงเก็บไอ้ไอ้กะลี่ เก็บเก็บเล่นดิ
ครับฝันดีครับฝันดีครับจะสู้แล้วครับน้องชายมันยิงดิ
โอ้มันดิดไอ้เหี้ยมันดิดได้โอ้นี่มันโคตรถึกเลย
โอ้ยเหี้ยขอคลิปเลยขอคลิปเลย
ขอคลิปทำไมวะมันขอคลิปได้เหรอ เหี้ยแกยืนนิ่งอ่ะ
เกมกูไม่เกม
เลย
ไม่ต้องขอหรอกมึงทิ้งมังกรมาเดี๋ยวกูเก็บเอง
ได้ได้เอาไป
พูดเยอะพูดเยอะ
ให้แปดศูนย์ก็
ทิ้งทิ้งของมา
ดีใจซะไอ้หนุ่ม
ทิ้งมา
โอ้ใส่ยิงมังกรแตกไอ้เหี้ย ไม่ได้ครบด้วยนะประเด็นอ่ะโอ้โหมันก็ยังถึก
มา
ก็ยังถึก
เขาเพราะว่าเหี้ยเซตนั้นอ่ะ
เฮ้ยยิงเข้าครึ่งตัว
โอ้โหเวอร์เกินนะ
จริง
ไอ้มาร์ค
นี่พี่ ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษใครใครหัวเตี้ยเตี้ยไหน
มาเด้ ขอคืนให้หมดเลยยิงมาได้ เซตไหนที่เอาไปบอกให้หมด บอกให้หมด บอกให้
เกินแบบนี้เกิน
บอกให้หมด
รอบนอกกันเลย
เมื่อกี้เก้าหกใครแตกวะ
ยังไงวะเพื่อน
ผมทิ้งกัญชาไปให้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนจะไปเอามังกรนะ
ยังไงให้ไหว
ก็เลยทิ้งไปเลยนะ
สี่พี่เจม
ก็ถือว่าเราได้แปดศูนย์เอ้ยเก้าศูนย์มาเซตหนึ่งแล้วกันเนาะกัญชาก็เก้าศูนย์เนาะ ก็ฟินจริง
ฮัลโหลเจมส์ไม่ดิเลขสิบเอ็ด
ตีสกาย
นี่เลยนะ
มังกรเตะไอ้ที่กูไม่น่าพูดเลยถึงถึงผมพูดก็เท่านั้นแหละครับ
รับรับรับที่ผมด้วย ไหนวะใครวะ
พูดไปก็ยิ่งไม่ทันอยู่ดี ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบเล่นแนวนี้นะครับก็ลอง ตามเข้ามาในกลุ่มได้นะครับผมทิ้งไว้ข้างล่างแล้วนะครับผมใต้คลิปนะเอ้ยอยากเล่นดีกว่าเฮียกำลังมันเลยสัตว์ กูได้ยินนิดกูได้ยิงนิดเดียวเอง มันไปไหนหรอวะยิงเพื่อนตายไม่ใช่เหรอ บนเปล่า
ไม่ไหววะ
หมดตี้ หมด ไอสัตว์หมด หมดตี้ โอ้โหมันถึกมาก
ของเข้าตู้อย่างเดียว
<laughs>
เราไหวไม่ไหวกับเขาเราก็ต้องเข้าตู้
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปแล้วผมไปหาผมยัดตู้แล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ต้องดิสนะ โอเคฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปไลค์ต่อไปนะครับใครที่ชอบเล่นก็เอ้ยผมบอกไปแล้วนี่หว่าไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีก็บ๊ายบาย